ผมจะตายจริงๆผมจะตายจริงๆไม่นะ ไม่นะ โอเค ได้ของอะไรครับมาปืนผมได้ปืนก็มาดิครับโอ้บาซูก้า บาซูก้าตุ้มตั้ม ผมเจอ บาซูก้าผมเจอบาซูก้านี่มาดิครับ เก็บหมดอะเมื่อกี้ก็เก็บหมดอะจริง สวัสดีฮะเราอยู่ในเกม King of Crab นะฮะ กูยิง
<chuckles>
double kill เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
เมื่อกี้มันยังพูดเพราะอยู่เลย
อะไรวะเนี่ย มาพวกมึงมา นี่ฮะเราสามารถกินเพื่อ grow นะ grow คือการเติบโต ตัวใหญ่อยู่ไหนวะกูจะฆ่ามัน เฮ้ยมันกด spacebar วิ่ง sprint ได้เว้ย เฮ้ยกูเพิ่งรู้
กูว่ากูต้องพับจอก่อนเสียงแม่งดังเกิน
มา เอ้ยกูโทษโอ้โหเกือบตาย ยิงนีโม่ได้ไหมกูแดกกินครับ พูดให้เพราะขออภัยนะฮะเป็นอารมณ์ฉลามเหรอ ฉลามก็มาดิฉลามก็มาดิก็มาดิฉลามอ่ะ บอกเลย ผมอ่ะ the best วิ่งแล้วบ้วงบวกบวก โอ้โหเฮ้ยมีคนเอาอาวุธไม่ให้ ผมไม่ให้ ผมไม่ให้ผมไม่ให้ผมไม่ให้ เฮ้ยผมได้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยฉลามฉลาม ก็มาดิก็เคาะผมเคาะผมเอ้ยโทษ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 มา
ตายกูบอกเลยตายแล้วนะ
ไม่เป็นไรผมเกิดได้ผมเกิดได้
เสียงเงี้ยตายแน่นอน
ผมมาเกิดใกล้ฉลามโอ้ my goodness แมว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  แมวแมว วิ่งดิวิ่งดิ
เป็นไงคดีเป็นไง
เพลินเล่นเพลินกูบอกเลย
กูบอกแล้ว
สนุกกว่าเล่นมิวสิกเยอะ
เฮ้ยผมเจอเฮ้ยโอ้โหตัวใหญ่แมวแมว เราต้องหา เครสครับ เฮ้ยโอ้โหตัวใหญ่เพียบเลยไอ้ตัวเล็กมามึงเสร็จกูตัวเล็กตัวเล็ก อุ้ยอะไรปะการังเราตายเราแพ้เหรอ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ฆ่าผมดิไม่เอานี่กระดองผมคือมีกระดอง หลบศัตรู หลบศัตรู โอ้ยแค่
ไปทีมึงอยู่ไหน
ไม่เอา ไม่เอาผมอยู่กลางดงพี่คิด มา
มึงอยู่ห้องเดียวกับกูไม่ได้มึงชื่ออะไรเนี่ย
ผมชื่อ blacxworld gamer อยู่อันดับ11 ไม่น่าใช่แล้วแหละ
กูอยู่อันดับ6 แล้วเนี่ย
ชื่ออะไร
เซิร์ฟเดียวกันปะวะ
ไม่น่าวะเอ้ยตรงนี้คืออะไรอ่ะผม โอ้เจ็บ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  เฮ้ยกูได้อาวุธอะไรอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยกูเจอฉลามกูเจอฉลามบุก ตีตี มาดิครับฉลามมาดิครับโอ้ มาดิมา
โคตรเหี้ยอะไรเกมนี้
ทำไมวะ <laughs> ทำไมวะ
มันเนี่ย
ไม่ทำไมกูต้องมาเกิดตรงนี้เนี่ย <laughs> โอ้อะไรวะเนี่ยกุ้งก้ามกราม ผมขอกินหอย
เฮ้ย
เรียบร้อย มา
พอ
คุณมาบวกกับผมหน่อยดีกว่ากุ้ง เฮ้ย อะไรวะ ทำไมมันทำไมมันกากเนี่ยตัวผมเนี่ย
ตายเหรอ
อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
กูยังไม่ตายเลยเนี่ยแต่เล่นมาเนี่ย
นี่ไง เราตั้งได้มาผมจะทุบผมทุบ
อุ้ยเหี้ยใครถือ RPG สัตว์
ผมทุบ ผมทุบผมทุบ ผมทุบผมเลย
ปูเหี้ยอะไรถือ RPG เนี่ย
ผมทุบผมเลยผมทุบ เฮ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ยเอ้ยไม่เอา ปูด ไม่นะ ไม่นะผมกำลังตาย ไม่นะ ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอกเราอุ้ยตรงนี้ขึ้นไม่ได้ครับตรงนี้ขึ้นไม่ได้เจ็บเจ็บเจ็บ เหมือนจะเป็นเราเป็น อะไรนะปูเราขึ้น จากน้ำไม่ได้ฮะ นี่เฮ้ยกูเอามือตบไปเหี้ย มึงมา โดนตบโดนตบต้องตบสั่งสอนเด็กๆนะฮะ
เฮ้ยได้โล่เว้ยได้โล่เว้ยเอาแล้ว
เด็กๆเด็กๆไม่นอนเหรอเราอะไม่นอนเหรอไม่นอนเหรอ ก็ตบกับผมหน่อยไหมล่ะ ตบไปดิ ตบตบตบตูดตบตบ ตบตบที่ตบ
ลีมึงไม่ง่วงแล้วเหรอเคยลิ
กูตื่นแล้วกูตื่น กูเจอ King of Crab ไม่ตื่นเลย
กูไม่น่าแนะนำเกมให้มันเล่นเลย
มาโดนตบหน่อยหนู เฮ้ยผมที่9แล้วผมที่9แล้วผมกระดองใหญ่ขึ้น
เฮ้ย
ผมกระดองใหญ่ขึ้นเฮ้ยไม่เอาเฮ้ยคุณจะตบกับผมปะล่ะ
เฮ้ย กระดองใจขึ้น
ทำไมกูไม่ตบมันนะ
กระดองใหญ่ขึ้นเอาอะ
กระดองนะกระดองนะ อันนี้มันทำเฮ้ยผมสามารถ อัปเกรด แล้วกูไปไหนเนี่ยกูไปไหนว่าไม่เอาไม่เอาไม่สู้ไม่สู้
ไอ้แค่มาแล้ว RPG กู
มี RPG
ทำไมผมเลือดลดทำไมผมเลือดลด
ฉลามตัวแตกอะกูบอกแค่เนี้ยเจอ
อ๋อ
RPG อ่ะ
ตบผมต้องตบเด็กๆที่ไม่ยอมนอนนะ อ๋อนี่คือนี่ฉลาม เฮ้ยเฮ้ยฉลามอย่าพึ่งฉลามอย่าพึ่ง ไอ้เหี้ยดงฉลามไม่สัตว์ ไอ้เหี้ยไม่เอาตรงนี้ เราต้องเปลี่ยนที่เราต้องเปลี่ยนที่ไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้ หมดแล้วว่ะเราจะแพ้ตรงนี้เหรอไม่นะ
<laughs>
นี่ฮะตีตัวเล็กมาก็มาดิก็มาดิครับบวก
นัด
บวกบวก
อะไรนะ
อยู่กลุ่มหลังบ้านใช่ปะ
เออไม่ได้อยู่ทำไมอะ
เปล่าเปล่า
หลังบ้านในอาร์มอะนะไม่ได้อยู่
ใช่ใช่ใช่
บวกบวกครับบวก
มีอะไรกัน
เปล่าเปล่า
บวกบวก
มันมีช่องใหม่ขึ้นมาไง เป็นของแบบ
บวกดิ ต่อยมันตีมัน
อะไรพ วกนายทุนแม่งไปแบบ
ตีมัน เฮ้ยผมเห็นปูกำกำ
ใน พูดในทุนในทุนนี่คือเหี้ยอะไร
เฮ้ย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 
สปอนเซอร์ไง ปิด
เฮ้ยผมโอ้ย
ชื่อ
ผมเจอ
โอ้
แคทผมเจอแคท เฮ้ยผมได้ตีแล้วอะมาไอเด็กน้อย
แล้วเมื่อไหร่มันจะจบวะ
ไม่จบหรอกไม่มีจบ
ก็
เล่นเพลินๆใช่ปะ
เอ็นลูป
วัน
ผมได้ไม้ตีเฮ้ยผมได้กล่องซุ่ม
ไม่มี
เอ็นเลสไม่ใช่
เฮ้ย มาดิเราจะตีด้วยกันเหรอฮะ เฮ้ยผมที่เจ็ดแล้วอ่ะผมที่เจ็ดผมที่เจ็ดแล้วผมที่เจ็ด
เฮ้ยใครย่างที่สองกู
แล้ว
Can be over already right
ผมที่เจ็ดแล้วเฮ้ยอะไรอะดาบ
เจ
ไอ้เหี้ยกูได้ดาบแล้วเนี่ยอิตู้
ได้ดาบเอสโดเลยเหรอเหี้ยไม่ธรรมดา
ไม่ใช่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  เฮ้ยดาบเรืองแสงดาบเรืองแสงเฮ้ยทำไมผมเจ็บผมเจ็บ
มันไม่ใช่ก็อะไร
ตีผมจะตีคุณ
อะไร
ผมเจ็บเฉย
โอ้ย
เฮ้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ย
ตี
ไอ้กูได้กล้วยอะไรวะเนี่ย มันคืออะไรวะ
เอ๊แตกแล้วโอเค
แตกแล้วด้วยไอ้เหี้ยได้กล้วยแล้วแตกโอ้โหไม่นะ
ได้กู <laughs> อะไรวะ
มัน
<laughs> ผมเจอปูเฮ้ยผมมีมีดอิโต้บวกมันซับ
เชียร์นี่
ซับนี่ไงล่ะ อย่างเถื่อน อย่างเถื่อนเฮ้ยมาดิมาดิคุณอะมาดิ หมุนยากจังวะ
มันจอยได้ปะวะ
ไม่รู้อ่ะเฮ้ยกูเอาอีโต้กูจะเอาอีโต้
ลองจอยดูดิ
อีโต้ damage 13
หมายถึงใช้จอย
คิดลองจอยจาก ไม่ใช่หมายถึงว่าลองจอยเกมมันจาก
บวกบวกบวก
Steam ชื่อเพื่อนแล้วกดจอยได้ปะ
บวกอุ้ยโอ้
เรียก
เอาว่ะปลดล็อก
โห
achievement เลยว่ะ
บวกเอาเต่า
กูไปนอนแล้ว
ยังไงครับคุณเต่า
เดี๋ยวกูจะบวก
มาดิฉลามมา จะ กูไม่นอนละพวก หัน
อะไรของมันวะเฮ้ย
เอาว่ะไหนกูลอง ไหนวะ add friend
มา
นี่
มามา
มัน add friend Discord ได้เลยเว้ย
มามา มา
มัน <laughs> ไอ้เหี้ยมี Discord King of Crab ด้วยสัตว์
มา มา มามึงมาเฮ้ยมีคนเอามีคนเอา ไม่ให้หรอกผมไม่ให้ผมไม่ให้ผมไม่ให้ ฉลามหมอคุณอะ
ไอ้ร้ายชิบหาย
คุณอะ คุณอะ
เออ
คุณเอ้ย เฮ้ยคุณเอ้ยไม่เอากระบอง
เออเออ
ผมเจอปืนผมเจอปืนผมเจอปืน
เอออะไรวะ
มึงไลฟ์อยู่เหรอเคยดี
ผมเจอปืนผมยิงผมยิงผมยิง
ไอ้ที่พูดอย่างกับไลฟ์
ผมยิง
มันอัด record
นี่
อ๋อ
damage พัน คุณ เอ้าอันนี้เพื่อนเราเหรอ ทำไมยิงไม่ได้อะ เฮ้ยเรามีลูกน้องเหรอ อะไรวะเนี่ย โดเอา ผมยิงเองเอา รัวแล้วรัวแล้ว เจอกันครับ
เออไปเหมือนกันละ
ครับ
มา
โชคดีนะทุกคน
เขา enjoy
เบสบอลบวก
ตอนนี้เขา
โชคดีคร
จอยอยู่ไปแล้วนะครับ
ับ ใช่เขา enjoy อยู่ไปแล้วนะครับทุกคน
มาเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมก็ขอที่หนึ่งก่อนนะผมค่อยไปจริงๆผมไม่
Bye, have a great time.
เฮ้ยสู้ๆเพื่อน
ไหวผมไม่ไหวแล้วผมบวก
<laughs>
มา เฮ้ยผมเจอกุ้งผมเจอกุ้ง ที่ไม่ที่หนึ่งกูไม่นอนไม่ที่หนึ่งกูไม่นอน บวก บวกนะบวกผมบอกเลย มาดิมาดิ มาดิ อันนี้เพื่อนเราเหรอ นี่เพื่อนเราเหรอจริงปะเนี่ย มีเพื่อนด้วยเหรอ โอ้ผมเพิ่งรู้ พี่เต่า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  ตายยากจังเลยนะเราเนี่ยฮะฮะ ขอกินหน่อยขอกินหน่อย เฮ้ยเราจะบวกอ่ะเฮ้ยนี่อะไรอ่ะนี่เก็บได้เลย พิกพี่ละ พี่เต่าพี่เต่าอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้ยไม่เอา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 พี่เต่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาวิ่งวิ่ง วิ่งดิวิ่งดิเอ๋ กินปลาซิวปลาสร้อยฮะตรงนี้ อุ้ยไม่นะ อุ้ยไม่เอาไม่เอา โอ้โห กินปลาซิวปลาสร้อยเฮ้ยผมเจอแคท ตีมันตีมันตีมันโอเค นี้ไม่สู้กันนะ โอเคฮะ XP Life บวกบวก โอ้ยโอ้ยแหลกโอ้ยแหลกโอ้ยแหลกแหลก ได้กล่องครับได้มาเบสบอล บวกปะละเราอะบวกปะละบวกหรือเปล่าล่ะเราอะฮะบวก เรา ขอตีหน่อยได้ไหม ขอตีหน่อยได้ไหม ขึ้นมาแล้วตรงนี้เจอครับเจอ ตัวอะไรเนี่ยฮะเราเป็นตัวอะไร โอ้โห ผมเจอกล่องทำไมทุบไม่ได้ อ้าว ผมเจอเพื่อนเหรอ วิ่ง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  เจอกุ้งกล้ามกรามกุ้งอะไรเราอ่ะฮะ มีอีกมีอีกมีกุ้งอีกมีกุ้งอีก บวกตีหลังแอนอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ บวกดิบวกดิเอ้ยทีเดียวทีเดียว ที่ห้าวะ ที่ห้าวะมาดิมาดิ มาดิ มาดิตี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 ดิเออบวกไปดิ นี่ได้กล่องแล้วครับ โอ้ได้เงินฮะ เอาเงินเฮ้ยมีคนเก็บมีคนเก็บกล่องไม่ให้ ผมไม่ให้ผมโอ้ เอามาตีผมมาทุบผมมาทุบผมมาทุบ ทุบทุบทุบ มันแตกไวจังวะนี่ วิ่งแล้วผมวิ่งแล้วบวก เป็นขวดที่แตกง่ายเฮ้ยเจอฉลาม ฉลามเฮ้ย ยังไงดีเราอะยังไงดี ฉลามฉลามหมอฉลามหมอ ฉลามหรอฉลามหรอ เฮ้ย ปูยังไงครับ อุ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บเราว่าเจ็บเขาไม่เจ็บเขาเจ็บหรือเปล่าไม่รู้ ตีทุบครับทุบ ทุบ ทุบ ทุบทุบโอ้ยเอ้ยจะตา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 ยวิ่งก่อน วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน วิ่งก่อนกินก่อนกินก่อน ผมจะตายแล้วเนี่ยผมจะตายจริงๆผมจะตายจริงๆไม่นะ ไม่นะ โอเค ได้ของอะไรครับมาปืนผมได้ปืนก็มาดิครับโอ้บาซูก้า บาซูก้าตุ้มตั้ม ผมเจอผมเจอผมเจอ ผมเจอผมเจอบาซูก้าผมเจอบาซูก้านี่มาดิครับ เก็บหมดอะเมื่อกี้ก็เก็บหมดอะจริง มีคนอยู่นี้ว่ะ เก็บก่อนเก็บตัวเล็กก่อนนะ ไปแล้ววิ่งครับ เฮ้ยใครอยู่อะ ขอสู้กันอยู่ฮะ ขอสู้กันอยู่ฮะเรา อาศัยหลอยฮะอาศัยหลอย เขาอยู่ข้างหลัง อุ้ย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 หยอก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  ไม่เอาหรอกเด็กดี ไม่เอาหรอกอุ้ยอุ้ยจะตายผมจะตายผมจะตายไม่ คือ เรียบร้อยครับ ก็จบกันไปกับสกอร์ ที่3นะฮะ เอ้ย มีคุณเสฟ้าด้วย โอเคครับ สำหรับเกมนี้ก็ แค่นี้ฮะ สวัสดีครับ ไปแล้วนี่ฮะนี่ผลสกอร์ฮะ ไม่นะ